วัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาที่แอป picsart เดี๋ยวเรามาแต่งรูปกันนะครับ วันนี้เราจะแต่งรูปขายของนะครับ วันนี้จะขายไอ้เสื่อนะครับ พับได้ที่ผมซื้อมา เฮ้ยใช้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งรูปแบบส่วนอื่นขาวดำแล้วก็เฉพาะสินค้าเป็นสีนะครับ เราไปที่เอฟเฟกต์นะครับ กดเข้าไปจึ๊กนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เลือกขาวดำนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ BW เพราะว่าตัวอื่นมันมีคำว่า try TRY คือเสียตังค์นะครับ ตัวนี้คือฟรีนะฮะ กดเข้าไปที่ยางลบด้านบนนะครับ จึ๊กนะฮะ แล้วก็เลือกนะครับ ให้มันตัดให้เราอัตโนมัตินะครับ ลองเลือกเป็นบุคคลปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะตัดให้เราแล้วนะครับ เป็นบุคคลนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือเขาตัดตรงนี้ให้แล้ว ทีนี้เราจะมาตัดเพิ่มนะครับ ระบายเพิ่มนะครับ ก็ไปเลือกที่พู่กันนะครับ นี่ครับ พู่กันนะครับ ระบายเพิ่มยางลบนะครับ ก็คือยางลบกับพู่กันอะสลับกันได้เลยนะครับ อันนี้คือยางลบนะ ระบายเพิ่มคือยางลบนะครับ แต่ว่าถ้าจะลบส่วนที่ระบายทิ้งไปก็ใช้พู่กันนะครับ <laughs> ผมก็ยังใช้สับสับสนๆอยู่นะครับ <laughs> ไม่ว่ายางลบกับพู่กันก็ลองเลือกดูนะครับ เนี่ยก็ระบายครับ ระบาย ระบาย ระบายเอา ระบายเอา ตรงไหนอยากให้มันเป็นสีก็ระบายเอานะครับ แค่นี้เพื่อนๆ ง่ายๆไหมลองดูนะครับ ลองดู เนี่ยเดี๋ยวผมระบายแบบคร่าวๆนะ ทีนี้ก็เหลือขานิดนึงนะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย จึ๊กจึ๊กจึ๊กขาดำมากเลยอ่ะ ซันจิมาไงเนี่ย ก็จะประมาณนี้เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าถ้าขอบเนี่ยด้านข้างมันไม่ดำนะครับ ก็ระบายไป เห็นไหม ง่ายๆเนาะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆก็ซูมเข้า ซูมออก ระบายเข้า ระบายออก ถางเข้า ถางออกนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะโอเคมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดถูกเลยนะครับ แล้วก็กดนำไปใช้ กดเซฟนะครับ แค่นี้ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สินค้าที่ผมซื้อมาก็คือไอ้ตัวเนี้ยนะครับ อยู่ในตะกร้า แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ใช้ดี ใช้ดีนะฮะ รีวิว รีวิว นะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้า แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะสนับสนุน อยากจะ support นะครับ ทำได้นะครับ แค่กดนะครับ มันจะมีปุ่มเพิ่มเข้ามา ปุ่มขอบคุณนะครับ ก็สามารถ donate ให้ผมได้นะครับ แล้วก็สามารถสนับสนุนเพิ่มเติมได้นะครับ ที่คอมเมนต์ description นะครับ คำอธิบายนะครับ ถ้าเป็น YouTube Short จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คำอธิบายนะครับ ผมก็จะใส่ลิงก์นะครับ สินค้าที่ผมไปแจมกับเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือว่า Lazada นะครับ มีให้เก็บคูปองนะครับ กดเข้าไป เดี๋ยวลองกดให้ดูอันนี้เป็น Shopee นะครับ Lazada ก็มี Shopee ก็มีนะครับ มันใกล้จะวันที่ 11 11 แล้วนะครับ อย่าลืมไปเก็บโค้ดกันนะครับ ส่วนลดเยอะแยะมากมายนะฮะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะฮะ โอเคครับ ก็จะมีสินค้าอื่นๆด้วยนะครับ ขอป้ายยานิดนึงนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หมวดหมู่อสังหานะครับ พวกสินเชื่อบ้านนะครับ รีไฟแนนซ์นะครับ ของเกียรตินาคินนะครับ แล้วก็มีหมวดบัตรเครดิตนะครับ มีเกือบทุกแบรนด์เลยดังๆนะครับ สามารถกดเข้าไปแล้วก็เข้าไปสมัครบัตรเครดิตได้เลยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์กีฬานะครับ ซื้อสินค้าผ่านลิงก์พวกนี้ได้เลย Adidas Mizuno นะครับ ช้อปปิ้งออนไลน์ IT นะครับ ใครอยากซื้อโทรศัพท์ก็มีหลายแบรนด์เลยครับ JD TG Phone นะครับ Lenovo AIS Shopping นะครับ มีหมด Studio 7 ก็มีนะครับ หรือไม่ก็ประกันรถยนต์นะครับ มีเหมือนกันนะครับจำนำทะเบียนรถก็มีนะครับ TTB ก็มานะครับ ของประกันรถยนต์ แล้วก็สินค้าเบ็ดเตล็ดนะฮะ ก็จะมีทั้ง B2S CS Top Big C นะครับ เดี๋ยวขอป้ายยาบัตรเครดิตอีกสักหนึ่งใบนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้ KTC นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมแปะให้มันก็จะเด้งมาหน้าของการสมัครนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดกรอกสมัครนะครับ ยอมรับคุกกี้ไปให้มันจำของเรานะครับ แล้วก็กดเลยครับ ชื่อนามสกุลนะครับ อีเมล รายได้ แล้วก็กดยอมรับส่งข้อมูลไปเลยนะครับ ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อกลับมา เพื่อนๆก็ลองปรึกษาเจ้าหน้าที่ว่าเราอยากได้บัตรเครดิตประเภทไหนแนวไหนเอาไปทำอะไรอย่างเช่น ชอบ 0% 10 เดือน ผ่อนหลายๆอย่าง ผ่อนทองซื้อมือถืออะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะป้ายยาให้ เพราะว่า KTC เนี่ยบัตรเขาเยอะมากนะครับ เราต้องปรึกษาเจ้าหน้าที่ให้เขาช่วยเลือกที่มันเหมาะกับเราให้นะครับ แล้วก็สมัครกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้สวัสดี บ๊ายบาย จุ๊บๆ
เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของผมง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับ เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ